เรียกได้ว่าหลังจากเปิดตัวนะครับคุณผู้ชมทำให้แบรนด์รถยนต์จากเยอรมนีนะไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Audi ก็ตามนะครับหนาวก็เป็นแถวๆเลยทีเดียวนะเพราะว่ารถยนต์รุ่นนี้นะที่เห็นเลยนะครับตัว Volvo S หกสิบ T8 นะครับตัว Plug-in Hybrid รุ่นนี้ราคาดีมากๆ รวมไปถึงสมรรถนะแล้วก็ความเป็น Volvo นะระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ แน่นคันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรอบคันว่ารุ่นนี้มีดีอะไรบ้าง เพิ่มเติมความวัยรุ่นมากขึ้น รวมไปถึงแพลตฟอร์มใหม่ที่รถยนต์ Volvo ใช้นะครับ สปา แพลตฟอร์มนี้นะครับหรือว่า Scalable Product Architecture นะครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เน้นความวัยรุ่น แล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะรถยนต์ Volvo เนี่ยปรับเปลี่ยนไปให้มันดูดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสิ่งแรกเลยที่เราเห็นชัดเจนนะใน Volvo ยุคใหม่ๆคืออะไรคือชุดโคมไฟหน้านะครับเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าชุดโคมไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ของเขาสิ่งแรกเลยนี่คือ Daytime Running Light อย่างที่บอกไปว่าดีไซน์ลักษณะใหม่ของเขาเนี่ยแทบจะทุกรุ่นเลยคุณผู้ชมชุดโคมไฟหน้าเนี่ย Daylight จะดีไซน์เป็นลักษณะตัว T แนวนอนอย่างนี้นะครับทาง Volvo เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากค้อนธอร์อันนี้ไม่ใช่ลูกเล่นหรือว่าแซวเล่นนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับดีไซน์ประมาณนี้แล้วก็เวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย Daytime Running Light จะกระพริบเป็น แอล อี ดี แทนนะครับในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะทั้งเปิดปิดปรับสูงต่ำรวมไปถึงแหวกนะครับแหวกเวลาสมมุติเราขับรถยนต์ไปนะแล้วเราเปิดไฟสูงทิ้งไว้เนี่ยไฟหน้าเราเนี่ยไปแยงตาผู้ขับขี่ฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจะแหวกออกอันนี้มีประโยชน์มากๆเวลาเราขับทางไกลการปรับดีไซน์ต่างๆเนี่ยทำให้รถยนต์เนี่ยดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกระจังหน้าคุณผู้ชมอันนี้ปรับใหม่เช่นเดียวกัน นะมีจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะไม่ว่าจะเป็น ซี ไอ ของโลโก้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะทั้งหัวลูกศรทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเป็นวัยรุ่นมากขึ้นกระจังหน้าดีไซน์แนวนอนนะครับแล้วก็รุ่นนี้พิเศษนิดนึงคือ ตรงตะแกรงตรงเนี้ยมันสามารถเปิดปิดได้ประโยชน์คืออะไรคือในแง่เวลาเราขับขี่ไปนะครับถ้าเกิดคุณต้องการให้ลมเข้าเนี่ยเขาจะเปิดออกนะแต่ถ้าเกิดในช่วงที่แบตเตอรี่ต้องการเนี่ย อุ่นตัวเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารถยนต์รุ่นนี้เป็น plug-in hybrid เพราะว่าแบตเตอรี่นะครับการทำงานที่ดีที่สุดอะทาง Volvo เคลมมาว่าอุณหภูมิจะควรอยู่ที่ประมาณแบบสามสิบนะครับไม่ควรเกินสี่สิบถ้าเกิด ความร้อนเนี่ยไม่ถึงเนี่ยเขาจะปิดไว้นะก็คือแบบอุ่นแบตนั่นเองนะครับมันจะมีประโยชน์มากๆเวลาเราขับในเมืองที่แบบหนาวๆอย่างสวีเดนอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาคุณสังเกตไหมว่ามีกล้องมาให้ด้วย นะซ่อนอยู่บริเวณโลโก้ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบตรงกระจังหน้าตรงนี้ดีไซน์จริงๆเป็นชิ้นพลาสติกนะแต่เขาทำสีให้เป็นแบบซาตินโครม ก็คือโครเมียมด้านๆนั่นเองนะก็ได้อีกลุคหนึ่งนะด้วยความที่เราได้ตัวถังสีขาวมาด้วยเนาะก็จะทำให้แบบเออมันอาจจะไม่โดดเด่นมากนะถ้าเกิดคุณได้ตัวถังที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะแบบว้าวมากๆนะครับชิ้น part อะไรต่างๆนะครับรุ่นนี้คือตัว R Design หรือตัวที่แบบตกแต่งจัดเต็มที่สุดของเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นขอบด้านล่างตรงนี้นะเป็น No Black นะครับรวมไปถึงเซ็นเซอร์รอบคันต่างๆเนี่ยอันนี้หายห่วงจริงความเป็น Volvo นะฮะระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเขาจัดเต็มที่สุดอยู่แล้ว นะดีไซน์โดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันดูสปอร์ตมันดูเป็นวัยรุ่นมากขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ถัดมาด้านข้าง อย่างที่บอกนะครับว่า เอส พี เอ หรือ SPA Platform ของเขาเนี่ยเขาจะเน้นความ balance ของการดีไซน์ ในส่วนของล้อหน้าตรงเนี้ยเขาจะยื่นออกมาคุณผู้ชม ลองดูดีๆ มันจะแตกต่างจากรถรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะยื่นออกมาตรงนี้นะครับก็รองรับการขับที่เน้น performance มากขึ้น แล้วก็คงสถานะไว้ไม่ว่าจะเป็นการเบรกนะครับการเร่งอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างดีการ balance ที่ดีมันช่วยให้เราขับขี่ได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะในส่วนของล้อคุณผู้ชม อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยล้อสวยมากนะครับตัว R Design ล้อจะลวดลายประมาณนี้นะครับล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว รัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส แค่เห็นซีรีส์ยางคุณก็รู้แล้วแหละนะครับว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าซีรีส์เนี้ยส่วนใหญ่จะติดตั้งอยู่พวกรถสปอร์ต รถซูเปอร์คาร์ นะครับแล้วก็ล้อเขาเนี่ย สองสามห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบเก้า นั่นเองนะครับดีไซน์จะประมาณนี้ อันนี้ผมมองว่าเฮ้ยมันดูดีมากขึ้นจริงๆนะหลายคนที่ติดภาพลักษณ์ว่า Volvo นะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าคนใช้เนี่ยจะค่อนข้างอายุเยอะนะครับหรือว่าจะแบบสูงอายุหน่อย อันนี้สลัดภาพลักษณ์นั้นทิ้งไปได้เลยนะครับถัดขึ้นมาด้วยความที่เป็นรถ Plug-in Hybrid คุณผู้ชม จุดชาร์จไฟเนี่ยจะอยู่บริเวณแก้มข้างตรงนี้นะครับด้านซ้าย แล้วก็ด้วยความที่การชาร์จไฟอะไรต่างๆเนี่ยแบตเขาลูกไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะชาร์จถ้าเกิดแบบหมดเกลี้ยงเลยนะคุณชาร์จไฟบ้านอย่างเงี้ยประมาณ สี่ ชั่วโมงก็เต็ม นะแล้วก็เวลาขับขี่ด้วยไฟฟ้าเพียวๆ รถยนต์รุ่นนี้สามารถทำได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า กิโลเมตรนะอันนี้แล้วแต่การใช้งานว่าคุณกดขนาดไหนยิ่งกดเยอะเนี่ยระยะทางก็น้อยลง ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ย ตัวนี้ด้วยความที่เป็น R Design นะครับจะตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะอันนี้คือสีแบบนี้ทุกสีตัวถังนะไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นสีแดงสีดำหรือสีน้ำตาลเนี่ย ฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นสีดำแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับด้านล่างนี่ก็ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยจะมีเป็นเบ้าขึ้นมา เพราะว่ารุ่นนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะการติดตั้งกระจกเนี่ยจะอยู่บริเวณแผงประตูนะก็เสริมเรื่องภาพลักษณ์ที่เน้นความสปอร์ตมากขึ้นนะถัดมาด้านบนคุณผู้ชม คุณสังเกตเห็นอะไรไหมนะ Volvo คันนี้ อันนี้คือมาตรฐานจากโรงงานเลยนะค่อนข้างเตี้ยเนี่ยหลังคาเนี่ยจะอยู่แค่บริเวณไหล่ผมเองเท่านั้นนะครับก็ได้เรื่องลุคความสปอร์ตแล้วก็การขับขี่เวลา ใช้ความเร็วสูงเนี่ยมันจะมั่นคงนะครับรูปทรงรถเนี่ยจะเป็นลักษณะลิ่มหน่อยหนึ่งนะในส่วนของหลังคาเนี่ยมีซันรูฟมาให้สามารถเปิดปิดไฟฟ้าได้ แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแต่ถามผมมาประเทศไทยคุณผู้ชม ไม่ค่อยเปิดหรอกร้อนยิ่งช่วงนี้นะโอ้โหตอนกลางวัน สี่สิบ องศาผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกันแหละ ถัดมาในส่วนของมือจับเปิดประตู ไม่ได้เป็นโครเมียมแต่อย่างใดนะสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มีระบบ keyless มาให้ คุณพกกุญแจไว้ที่ตัวนะ คุณสามารถล็อกได้ หรือคุณจะสามารถปลดล็อกก็เนี่ยสามารถกดตรงนี้เลยนะจะมีเป็นแบบเบ้าเข้ามาให้นะครับแล้วก็ขอบหน้าต่างต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนกันนะจะเป็นการตกแต่งด้วย piano black นะอย่างที่บอกแล้วว่ารถยนต์รุ่นนี้เขาจับตลาดกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นมากขึ้น เส้นสายต่างๆนะครับตามแบบฉบับ Volvo เลยคือไม่ได้เยอะมากนะถ้าเกิดคุณดูมิติรถยนต์เต็มๆนะมันคือรถที่เป็นแบบทรงเหลี่ยมนะครับแต่เส้นสายเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็นโค้งเว้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เขานะครับ ยางด้านหลังล้อด้านหลังไซส์เดียวกันนะครับ ระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อมีมาให้ ถัดมาในส่วนของด้านหลังคุณผู้ชม เริ่มต้นกันที่ด้านบนเลยนะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin ซึ่ง shark fin ของ Volvo เนี่ยเขาจะแตกต่างจากพวก บี เอ็ม นิดนึง คือเขาจะไม่ได้แหลมจนเกินไปนะเขาจะเป็นแบบเนี่ย มนๆนิดนึงก็แล้วแต่ดีไซน์ของเขาถัดลงมาตรงนี้นะครับไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้ ไล่ฝ้าต่างๆ มีมาครบคันเลยนะฝาท้ายอันนี้ดีไซน์ลักษณะใหม่ของทาง Volvo เขาคืออะไรคือตัวหนังสือเนี่ยเรียงเป็น Volvo อย่างนี้ฟอนต์มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ชุดโคมไฟท้ายเนี่ย ดีไซน์เหมือนตัว เอส หกสิบ ตัวเดิม แต่จะมีการปรับ detail เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเองนะครับเป็นไฟท้ายที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ด้วยไฟหรี่เนี่ยจะอยู่ลักษณะตรงนี้เนี่ยเป็นตัว C นะครับแล้วก็พวกไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะครับสัญลักษณ์ t8 ตัวนี้ R Design Twin Engine All Wheel Drive นะอย่างที่บอกว่ารถยนต์รุ่นนี้ เห็นเป็นรถที่เป็นทรง เหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบนี้ใช่ไหมแต่สมรรถนะเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมกล้าพูดว่าแรงกว่า BMW Series สาม แรงกว่า Mercedes-Benz C-Class ที่เป็นคู่แข่งตรงของเขานะครับ ฝาท้ายนี่ เปิดไฟฟ้า มีมาให้คุณผู้ชม แต่เวลาปิดไม่ใช่ไฟฟ้านะ เวลาปิดเนี่ยคุณต้องใช้มือปกติทั่วไป ปิดยังเป็นมือนะฮะ ไม่ได้มีไฟฟ้าอย่างที่บอกกล้องนะครับด้านหลังมีมาให้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกัน สี่ ตัวเนี่ยก็จะรวมเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งคุณภาพต่างๆเนี่ยผมมองว่าใช้ได้เลยนะนะครับในส่วนของกันชนด้านล่างตรงนี้ ดีไซน์เป็นแบบ R design นิดนึงคือเสริมความสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะครับแล้วก็ท่อคู่ นี่ออกทั้งซ้ายทั้งขวาเลยและดีไซน์ลักษณะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับปลายเนี่ยจะเป็นแบบสแตนเลสจริงๆเลยนะไม่ใช่เป็นพลาสติกโครเมียมแต่อย่างใดนะซึ่งก็เสริมให้รถยนต์เนี่ยมันดูดีขึ้นเซ็นเซอร์ต่างๆ มีมาให้รอบคัน ไฟทับทิมมีมาให้นะครับโดยรวมเนี่ยผมมองว่า ถ้าเกิดคุณมองดูด้านหลังเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับมันอาจจะดูเหลี่ยมๆหรือบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันดูผู้ใหญ่ไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณย้อนไปดูด้านหน้าเนี่ยเออมันดูมีการปรับเปลี่ยนไปพอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อว่ารถยนต์รุ่นนี้หรูหราแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรบ้างตามผมมาครับ นะครับดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็คือตามแบบฉบับของ Volvo เลยไม่ว่าจะเป็นตัวซีรีส์ เอ็กซ์ ซี หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นเนี่ยดีไซน์เขาจะเป็น ดี เอ็น เอ นี้ทั้งหมดนะครับจุดสังเกตแรกเลยที่โดดเด่นของ Volvo ยุคใหม่ๆ ก็คือจอตรงกลางนะครับจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วที่สามารถสั่งทุกสิ่งทุกอย่างบนรถเนี่ยผ่านจอได้เลยนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยผมมองว่า smooth ลื่นไหลเลย ถ้าเกิดให้เทียบนะเหมือนคุณเล่น iPad เลย คุณสามารถเซตได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ ระบบความปลอดภัยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าจะเป็นการ setting รถยนต์ได้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของแผงแดชบอร์ดเรามาดูในแง่ของวัสดุกันก่อนดีกว่านะครับด้านบนอันนี้คือ เด่นขึ้นมาเลยนะครับชุดเครื่องเสียงรุ่นนี้ก็ติดตั้งมาของ Harman and Kardon นะครับ สิบสี่ ลำโพงมีซับวูเฟอร์มาให้ ซึ่งก็คงเอกลักษณ์ความเป็น Volvo นะ เครื่องเสียงเขาดีมาก การแยกชิ้นต่างๆเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมในราคาเท่านี้นะนะครับแต่ผมแอบบอกนิดนึงนะว่า ผมทดลองมาหลายรุ่นแล้วนะจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ตามมาติดๆเลยก็คือตัว All New Mazda สาม อันนี้ไม่ได้อวยนะว่าเฮ้ยรถญี่ปุ่นคันนั้นดีขนาดนี้แต่คุณไปลองฟังกันดูนะครับมิติเสียงแล้วก็เกรดคุณภาพต่างๆเนี่ยผมมองว่าขี่ๆกันเลยนะนะแต่คุณภาพโทนเสียงของรุ่นนี้จะออกแนวแบบผู้ใหญ่มากกว่านั่นเองนะครับในส่วนของแผงแดชบอร์ดตรงกลางตรงเนี้ยก็จะตกแต่งด้วยชิ้นหนังที่เป็นเดินตะเข็บจริงด้วยนะครับซึ่งตะเข็บของเขาเนี่ยจะเป็นสีออกแนวแบบครีมๆหน่อยนึง นะครับแล้วชิ้นตรงนี้ผมชอบ เป็นวัสดุที่ออกแนวแบบทำลายเป็นแบบกราฟิกอะนะจะได้ลุคที่มันสปอร์ตมากขึ้นนะถ้าเกิดคุณคิดดูถ้าเป็นลายไม้เนี่ยแก่เลยคุณผู้ชม อันนี้ผมมองว่าดีไซน์ดีนะครับเก๊ะด้านหน้าต่างๆ เป็นแบบ soft touch นะครับเปิดมาแบบ smooth อย่างนี้เลยแต่เก๊ะตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแข็งๆนะช่องแอร์อะไรต่างๆ จะเป็นขนาดใหญ่นะครับคุณสามารถเปิดปิดปรับได้ อันนี้คือเอกลักษณ์ของ Volvo จริง ๆ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ ปรับพวกระบบ Entertainment เพิ่มเสียงลดเสียง ไฟฉุกเฉินนะครับ ไล่ฝ้าอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้มีจุดสังเกตอีกนิดนึงนะ รุ่นนี้ คุณจะสังเกตเห็นว่าตัวคอนโซลตรงกลางรวมไปถึงเนี่ย ลากยาวไปจนถึงเบาะตอนหลังเนี่ยตรงนี้ยกสูงมากนะครับ คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันยกสูงอย่างนี้เก็บของได้เยอะใช่ไหมไม่ใช่ ที่เก็บของไม่แค่นี้นะเป็นจุดวางแก้ว สอง จุดแล้วก็ ที่พักแขนตรงเนี้ย เดี๋ยวผมลองเอาสมาร์ทโฟนขึ้นมาให้ดูนะมันดูลึกจริงนะครับ แต่สมาร์ทโฟนวางได้แค่นี้คุณผู้ชมน้อยมาก เพราะอะไรต้องบอกก่อนว่ารถยนต์รุ่นนี้นะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็น plug-in hybrid นะชุดแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะติดตั้งเป็นก้อนตรงนี้เลยนะเนี่ยก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยเขาบอกว่าการติดตั้งตรงกลางรถเนี่ยมันทำให้รถยนต์เนี่ยเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง หรือการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยเออมันจะ stable มันจะมั่นคงนิดนึงนะครับอันนี้คือหลักการดีไซน์ของทาง Volvo เขาก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับถัดขึ้นมาตรงนี้นะฮะ หัวเกียร์ก็จะเป็นการหุ้มหนังนะเป็นสีเดียวกันกับแผงแดชบอร์ดเลยแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าการใช้งานไม่ยากเหยียบเบรกนะครับดึงลงสองทีปุ๊บปุ๊บ เกียร์ D นะดึงขึ้นปั๊บนี่เป็นเกียร์ N นะแล้วถ้าเกิดคุณอยากเข้าเกียร์ R เนี่ย คือดันเป็น step ปกติทั่วไปที่เข้าใจได้เลยนะครับในส่วนของการสตาร์ทรถยนต์รุ่นนี้นะแตกต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงนะครับเขามีเอกลักษณ์ของเขาคือคุณพกกุญแจใช่ไหมคุณบิดตรงนี้เอา เนี่ย เปิดปิดไม่ว่าจะเปิดหรือปิดเนี่ยคุณหมุนไปด้านขวาด้านเดียวเลย นะครับอันนี้มองว่าเออมันก็เป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์นะครับถัดขึ้นมาในส่วนของ hood ตรงนี้กันต่อนะครับในส่วนของ cockpit ผู้ขับขี่นะมี Head Up Display มาให้ ซึ่งเป็นแบบการยิงกราฟิกขึ้นไป แสดงผลหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดรอบนะครับความเร็วรวมไปถึงระบบฟังก์ชันการช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบครัน และก็สามารถปรับแสงสว่างได้ด้วย ในส่วนจอมาตรวัดเนี่ยเป็นดิจิตอลแบบเต็มระบบนะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับนะครับการแสดงผลทุกอย่างเลย ด้านซ้ายก็คือวัดรอบด้านขวาความเร็วนะครับแต่ความเร็วเนี่ยจะแตกต่างนิดนึงตามสไตล์รถไฮบริดคือเขาจะมีมาตรวัดที่เป็นแบบว่า แสดงผลว่าตอนนี้คุณขับด้วยไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเออตามแบบฉบับถ้าเกิดใครเคยขับรถ plug-in hybrid หรือไฮบริดเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับจอตรงกลางเป็นแอนิเมชันตรงนี้สามารถแสดงผลพวก map ได้ด้วย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานรถยนต์ต่างๆ ได้ทั้งหมด ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยคุณผู้ชม สาม ก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัด ผิวสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นหนัง หนังที่เกรด ถ้าเกิดคุณขับพวกรถยุโรปมาแล้วอ่ะ บี เอ็ม Benz เนี่ยหนังวัสดุเดียวกันนะครับหนัง Nappa เหมือนกันเลย แล้วก็ฉลุอะไรต่างๆเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น ด้วยความที่เป็นตัว R Design นะเขาก็จะมีเนี่ยเป็น plate ออกมา บอกว่ารุ่นนี้คือ R Design นะนะครับแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้จะแตกต่างจากรุ่น Momentum รุ่นเริ่มต้นก็คือเขามี Paddle Shift มาให้ สามารถ change เกียร์ได้เองนะครับรวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานของพวงมาลัยเนี่ยนะด้านซ้ายนะครับก็สามารถควบคุมพวกระบบ Adaptive Cruise Control ซึ่ง Adaptive รุ่นนี้นะค่อนข้างแม่นแล้วก็ทำงานได้ไวมากๆ สามารถช่วยเหลือคุณขับขี่ได้จนถึงรถยนต์หยุดนิ่งเลยนะครับด้านขวาก็พวกระบบฟังก์ชัน Entertainment ต่างๆนะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียง ในส่วนแผงประตูตรงนี้จะมีฟังก์ชันพวก Memory ของเบาะนะครับแล้วก็มือจับอะไรต่างๆเนี่ยเป็น satin chrome ทั้งหมดนะครับกระจกเนี่ยลงไฟฟ้าทุกบานเลย แล้วก็เนี่ยมีระบบ auto มาให้ทุกบาน อันนี้ผมถือว่าฟังก์ชันเขายอดเยี่ยมจริงๆ ถัดมาในส่วนของเบาะนั่งคุณผู้ชม อาจจะดู look เป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนึงนะครับเป็นกึ่ง sport bucket seat นะครับแล้วก็พนักพิงศีรษะของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะเขามีดีไซน์ของเขาด้วยความที่ Volvo เน้นความปลอดภัยของผู้ขับขี่เป็นหลักใช่ไหมเขาจะมีระบบนะครับช่วยเหลือเวลาคุณเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุชนหนักอย่างเงี้ยตัวเบาะตรงนี้นะครับเขาจะล็อกล็อกศีรษะเราไว้ได้ด้วย เพราะว่าคุณสังเกตไหมถ้าเกิดเป็นรถยนต์ปกติทั่วไปเนี่ยพนักพิงศีรษะมันถอดได้ใช่ไหมอันนี้ถอดไม่ได้ ตัวถอดได้เนี่ยถ้าเกิดชนหนักเนี่ยบางทีไอ้ตัวพนักพิงศีรษะเนี่ยมันมากดศีรษะได้ มันทำให้เราคอหักหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่รุ่นเนี่ยมันอาจจะดูดีไซน์เป็นแบบแข็งๆนะแต่ถ้าเกิดเกิดเหตุจริงๆเนี่ยเขาบอกมาว่ามันจะกันการคอหักได้นะรวมไปถึงแป้นเหยียบเบรกตรงนี้นะถ้าเกิดมันมีการชนแรงๆจริงๆอ่ะตัวเซ็นเซอร์จับใช่ไหมไอตัวแป้นเนี่ยเขาจะหลุดออกมาอัตโนมัติด้วยเขากันขาหักอ่ะเป็นไงค่อนข้างปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับถัดมานะครับทางด้านเบาะนะครับเบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งคู่แล้วก็มี memory มาให้ สอง จุดทั้งคู่เลย เรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับถัดมาด้านบนตรงนี้นะฮะด้วยความที่เป็นรถที่มีซันรูฟสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นม่านหรือว่ากระจกก็ตามนะครับแล้วก็ที่ม่านบังแดดตรงนี้มีกระจกมาให้ทั้งคู่หน้าเลย รวมไปถึงมีไฟมาให้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ Volvo อาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะแต่บอกตรงว่าออปชันเขาเนี่ยมันเยอะตามที่ผมพูดจริงๆนะเพราะว่ารถยนต์รุ่นนี้ที่บอกว่า Volvo เขาเนี่ยเน้นฟังก์ชันการใช้งานเน้นระบบความปลอดภัยแน่นคันเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะตอนสองกันต่อคุณผู้ชมว่านั่งสะดวกสบายขนาดไหนตามผมมาครับห้องโดยสารตอนสองคุณผู้ชมพอมานั่งเต็มๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารถยนต์คันนี้ไม่เหมาะกับการนั่งเบาะแถวสองแบบสามคนนะนะหนึ่งคืออะไรคืออุโมงค์ตรงนี้เขายกขึ้นมาค่อนข้างสูงนะอย่างที่บอกว่าเขาติดตั้งพวกชุดแบตแล้วก็การระบบขับเคลื่อนต่างๆที่มันเยอะจริงๆรุ่นนี้นะครับแล้วก็สังเกตไหมว่าพนักพิงศีรษะไม่มีมาให้นะก็บ่งบอกแล้วแหละว่าเบาะตอนสองเนี่ยนะครับนั่งแค่สองคนพอแล้วนะครับในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะเริ่มที่ด้านบนกันก่อนมีไฟส่องแผนที่มาให้ ทั้ง สอง จุดเลย แล้วก็เวลาเปิดปิดเนี่ยอันนี้ดูหรูหรามาก มือจับแรงต่างมีมาให้ครบคันเลยนะในในแง่ของ Leg Room Headroom นะครับเบาะตอนหน้าเนี่ยผมเซตแบบใช้งานจริงผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมผมถือว่า Leg Room เหลือพอสมควรเลยนะเนี่ย ผมลองนั่งไขว่ห้างก็ได้อยู่นะครับแต่การนั่งเบาะหลังเนี่ยมันจะมีเป็นแบบกึ่ง bucket seat มาให้เล็กๆด้วยนะครับอันนี้ผมมองในแง่ดีนะว่าเขาล็อกสรีระเวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่เนี่ยอาจจะอึดอัดไปพอสมควรเลยนะครับถัดมาตรงนี้นะมีแค่ช่อง power outlet มาให้ หนึ่ง จุดเท่านั้น อันนี้ผมมองว่าถ้าเกิดมี ยู เอส บี มาให้อีกสัก สอง ช่องเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ Hard case ด้านหลังเบาะเนี่ยก็จะมีตะข่ายไว้เก็บพวกเอกสารหรือของอะไรต่างๆได้ทั้งคู่หน้าเลย และแอร์เราไปไหนคุณผู้ชม รถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยแอร์เขาจะติดตั้งตรงนี้ใช่ไหมแต่รุ่นนี้อยู่บริเวณเสา B ตรงนี้นะครับก็เป็นช่องแอร์เฉยๆนะคุณไม่สามารถปรับแรงลมแอร์ได้นะแต่คุณสามารถปิดได้ด้วยการเนี่ยดันลงมานะครับก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งแต่ต้องบอกก่อนว่า Volvo หลาย ๆ รุ่นเขาก็ติดช่องแอร์อยู่บริเวณตรงนี้เนาะนะครับในส่วนของที่เท้าแขนตรงนี้คุณผู้ชมอันนี้ผมมองว่าฟังก์ชันเขาเยอะดีนะหนึ่งคืออะไรคุณสามารถเปิดเก๊ะตรงนี้มาวางของได้ ตรงนี้ก็วางของได้รวมไปถึงมีช่องวางแก้วมาเนี่ยเป็นแบบ soft touch ด้วยก็เออดูเขาใส่ใจรายละเอียดดีนะครับรวมไปถึงเบาะหลังเนี่ยสามารถติดตั้ง ISOFIX ได้ด้วยนะใครมีลูกนะครับมีน้องตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถตั้งคาร์ซีทได้นี่ทั้งจุดตรงนี้เลยนะครับในส่วนของแอร์แบ็กด้านหลังก็มีมาให้รถยนต์รุ่นนี้มีทั้งคู่หน้าม่านข้างรวมไปถึงเนี่ยรอบคันเลยนะตามแบบฉบับของ Volvo แหละนะครับ Volvo เขาเน้นความปลอดภัยของผู้ขับขี่เป็นหลักอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกันว่ารถยนต์รุ่นนี้สมรรถนะสูงเนี่ยมีอะไรบ้างตามผมมาครับ ทางด้านขุมพลังคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับตัว t8 หรือ Twin Engine เนี่ยแรงมากนะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมเครื่องยนต์นะเบนซิน Drive E ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะนี่เปิดห้องเครื่องให้ดูก่อน Drive E สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วง Supercharge Turbocharge มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเรียกได้ว่ามีพละกำลังอะไรที่ตอนเนี้ยรถยนต์เขาใช้กันติดตั้งอยู่ในคันนี้ทั้งหมดเลยนะครับประโยชน์ของรุ่นนี้คืออะไร อย่างที่บอกว่า Supercharge เขาจะมาในช่วงของรอบต้นนะครับการออกตัวอะไรต่างๆ รวมไปถึงพอทำความเร็วไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะส่งต่อไปในส่วนของเทอร์โบชาร์จนะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะช่วยในแง่ของเวลาคุณต้องการเร่งแซงนะครับเดี๋ยวผมพูดสเปคของเครื่องยนต์เพียวๆก่อนแล้วกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบเจ็ด แรงม้าเนี่ยพอเขาทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับจะได้แรงม้ารวมที่ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิดเนี่ยมหาศาลมากๆ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อย สี่จุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองนะครับอันนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ สี่จุดสี่ วิเนี่ยน้องๆซูเปอร์คาร์เลยนะครับในส่วนของระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงคือ ในการขับเคลื่อนนะครับเขาเป็นตัว all wheel drive ก็จริง ล้อคู่หน้าเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของระบบเครื่องสันดาปนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบมอเตอร์เนี่ยจะเป็นล้อคู่หลัง โอ้อันนี้ผมไม่รู้ว่าทางวิศวกรเขามีแนวคิดยังไงแต่ มันทรงพลังจริงๆนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ทอนิกนะครับแปด speed การใช้งานเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็น้ำมันนะครับเติมได้สูงสุดที่ อี สิบ หรือพวกกลุ่มแก๊สโซฮอล์เท่านั้นนะครับพวก อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ไม่ได้นะ นะครับในส่วนของการขับขี่เนี่ยนะคนจะอยากทราบสิว่าที่ผมบอกไปว่าศูนย์ถึงร้อย สี่จุดสี่ วิ และการขับขี่เนี่ยสมรรถนะดีมากเป็นอย่างไรตามผมมาครับ
อ่าคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยให้ดูนะครับ อย่างที่บอกว่าแรงบิดเขาเนี่ยหกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่าง supercharge turbocharge ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อัตราเร่งของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อใช้จริงนะครับ อันนี้ก็มาลองทดสอบกัน เดี๋ยวผมจะลองเลยนะ เหยียบเต็มร้อยเลยนะคุณผู้ชม ไป สาม สอง หนึ่ง ร้อย โอ้โห ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ คุณผู้ชม ไม่ใช่เล่น ๆ เลย เอาจริงๆคือแบบ เมื่อกี้ยังตกใจเลยว่ากี้เหยียบอะไรไปวะ โอ้ย แรงอะไรขนาดนี้พ่อ เมื่อกี้ผมลองโหมดไอ้นี่ เมื่อกี้ผมลองโหมด power เดี๋ยวผมจะลองโหมด hybrid ให้ดูนะครับ อันนี้คือเขาจะแบ่ง เป็นโหมดการขับขี่ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยมี constant all wheel drive นะครับ pure ก็คือ eco drive นั่นเอง แล้วก็ hybrid เนี่ยเขาเขียนว่า everyday use นะก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ individual นะ อันนี้ก็แล้วแต่จะปรับว่าคุณอยากได้แบบไหนนะและสุดท้ายเลยคือ power เขาเขียนว่า sporty driving ซึ่งเมื่อกี้ผมใช้ sporty driving ดึงแบบ หลังติดเบาะไม่รู้จะติดยังไงเลยในรถขนาดนี้ <laughs> นะครับ โอ้ เมื่อกี้ใจหายเหมือนกันนะ เอาจริงคือถ้าเกิดแบบ คุมไม่อยู่เนี่ยตะเลิดเปิดเปิงกันนะ นะครับ ก็ ไม่ทำให้เสียใจเลยนะครับ จากที่เขาเคลมมา สี่จุดสี่ วิเนี่ยผมมองว่า เออ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละที่ผมขับ ในส่วนของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยโหมด Hybrid Everyday Use นะครับ เรามาลองดูกันว่าศูนย์ถึงร้อยเป็นไง ไปครับผม สาม สอง หนึ่ง โอ้ย โอ้ย ร้อยอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้มาไวเหมือน Sporty เมื่อกี้นะครับ เหมือนโหมด Power เมื่อกี้ แต่ถามว่ามันแรงไหม แรง นะครับ ดึงหลังติดเบาะเหมือนกันคือเมื่อกี้ผมไม่ได้ acting นะ คือแรง G มันดึงจริงๆ คุณผู้ชม นะครับ พอคุณกดไปเต็มร้อยเนี่ยมันแบบวูดเลย นะฮะ ก็เอาเรื่องเหมือนกันรุ่นนี้นะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูนะครับ ว่าพอขับด้วยความเร็วประมาณหนึ่งแล้วช่วงลงช่วงล่างเป็นไง อันนี้คือโหมดปกตินะ นี่ขับด้วยความเร็วประมาณหนึ่ง นะครับไปสามสอง ใหญ่ปะ มัน firm ขึ้นกว่าความเป็นวอลโว่ยุคเก่าๆแหละ เนี่ย แต่มันจะมีอาการแบบโยนโยน ติดปลายนวมนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยผมรู้สึกว่า แม้มันจะหนืดขึ้นก็จริงแต่ มันก็ยังเบาและระยะฟิล์มก็เยอะอยู่นะผมมองในแง่นี้ดีกว่าว่าเครื่องมันแรงก็จริงนะครับ แต่พวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้ไปตามเครื่อง คือมันทำให้เราเรารู้สึกว่าไม่อยากกดต่อแล้วนะครับ ก็ดีแหละมันเป็นความปลอดภัยนะครับ ขับร้อยร้อยกว่าร้อยต้นๆอะไรเนี่ยผมถือว่าก็เพียงพอแล้วนะ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเร่งขึ้นมาเนี่ยมีมาให้ นะครับ เดี๋ยวผมลองในส่วนของระบบ lane keep ให้ดูนะเดี๋ยวเปิดก่อน นี่เข้าปุ่มหน้า home อันนี้เปิดอยู่แล้ว lane keeping app นี่นะครับ ก็เปิดอยู่นะ พอรถยนต์จับได้ว่าเลนถนนเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองออกนอกเลนให้ดู ดูนะ ป่ะ ดึงกลับแบบ smooth smooth เลย นะครับ ดึงกลับแบบไม่ได้ขี้เหร่เลยเนี่ยดูนะ นี่เนี่ย แจ้งเตือนเล็กน้อยนะครับ ก็มีมาให้นะระบบ Adaptive Cruise Control จนถึง Low Speed เนี่ยก็มีมาให้ นะครับ ก็เรียกได้ว่าครบครันครบเครื่องเลยทีเดียว และในส่วนของ อัตราบริโภคน้ำมันคุณผู้ชมรุ่นนี้นะฮะ เติมได้ถึง อี สิบ หรือกลุ่มแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นั่นแหละนะแล้วก็ที่ผมขับมาใช้ความเร็วสูงพอสมควรเลยนะ แต่ช่วงก่อนเนี่ยผมจะมีไฟฟ้าเหลือด้วยนะก็ผสมผสานการทำงานมาเนี่ยมันจะอยู่ราวๆประมาณ สิบเอ็ด หรือว่า สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ผมมองว่าไม่ได้ขี้เหร่เลย ขับเร็วอย่างนี้ นะครับ ก็ไปลองดูกันแต่ โดยส่วนตัวเนี่ย เป็นอัตราบริโภคน้ำมันที่ไว้ใจได้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัว Volvo เอส หกสิบ t8 หรือ ที แปด เนี่ยนะครับ ตัว Plug-in Hybrid รุ่น R-Design นะครับ ราคาค่าตัว สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะไปลองดูกัน